ว่าเราเป็นแสงสว่างของโลกนี้เอเมน ฮาเลลูยา และ เราทุกคนนะครับอยากให้พี่น้องได้มั่นใจแน่ใจว่า เราถูกเลือกสรรโดยพระเจ้า เอเมนไหมครับ พี่น้องรู้ไหมว่าพี่น้องมานั่งที่นี่ ไม่ใช่เหตุบังเอิญ พี่น้องมั่นใจอย่างนั้นไหมครับ เอเมน เราถูกเลือกสรรโดยพระเจ้าไม่ใช่เหตุบังเอิญไม่ใช่เราเดินมามั่วๆแล้วก็มานั่งปุ๊บตรงนี้นะครับพระเจ้านำเรามา พระเจ้าพาเรามาพระเจ้าเลือกสรรเรามาเอเมนนะครับ พี่น้องครับคนไทยอีกมากมาย 60-70 กว่าล้านคนและถ้าคนทั้งโลกนี้เท่าไหร่ครับตอนนี้ 6-7 พันล้านคน พี่น้องเป็นคนสำคัญของพระเจ้าเอเมนไหมครับ พระองค์ทรงเลือกสรรเรามาเอเมน ในพระคำตอนนี้ยอห์นบทที่15ข้อ16ท่านไม่ได้เลือกเราแต่เราเลือกพวกท่านและแต่งตั้งท่านให้ไปเกิดผล และเพื่อให้ผลของท่านคงอยู่เพื่อว่าเมื่อพวกท่านทูลขอสิ่งใดจากพระบิดาในนามของเราพระองค์จะประทานสิ่งนั้นแก่ท่าน เอเมน เราไม่ได้เป็นคนเลือกพระเจ้านะครับเราเดินมีชีวิตดำเนินชีวิตมานะครับ เป็นใครก็ไม่รู้นะครับ ไม่ใช่เหตุบังเอิญพระเจ้าเลือกสรรเราไว้เอเมนไหมครับ เราถูกเลือกสรร โดยพระเจ้านะครับ พระเยซูเสด็จมาในโลกนี้นะครับและพระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน วันนั้น พระม่านในพระวิหารได้แหวกออกเอเมนไหมครับ และทำให้เราได้มีสิทธิ์ที่จะเข้าไป เฝ้าพระเจ้าได้ทุกที่เราสามารถเข้าเฝ้าพระเจ้าได้เอเมน อยู่ที่ไหน เราก็อธิษฐานเฝ้าพระเจ้าได้เอเมนเพราะว่าเราเป็นใครแล้วครับ เป็นบุตรและลูกของพระเจ้าและเป็นปุโรหิตหลวงที่สามารถเข้าเฝ้าถวายเครื่องสัตวบูชากับพระเจ้าได้นะครับ ขอการยกโทษจากพระเจ้า นะครับ และ พระองค์บอกว่าให้เราเป็น ชนชาติที่บริสุทธิ์เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าที่บริสุทธิ์นะครับคนที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ต้อง บริสุทธิ์ มีมือสะอาดใจบริสุทธิ์ถึงจะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้นะครับเมื่อเราสารภาพบาปกับพระองค์อธิษฐานขอการยกโทษ การชำระล้างบาปนะครับ พระองค์บอกว่า พระองค์จะยกโทษและอภัยบาปให้ และโดยพระโลหิตของพระองค์ชำระเราทั้งหลายให้บริสุทธิ์สะอาดบริสุทธิ์เราจึงเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ เพราะฉะนั้นขอบคุณพระเจ้า ทุกวันนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าเฝ้าพระเจ้าได้ทุกที่ทุกเวลา